Channel ที่อยากทำอะไรก็ทำอยากรีวิวอะไรก็รีวิว วันนี้จะมารีวิวการ์ดไฟ Vanguard อีกแล้วนะครับ ตอนนี้จะเป็น วี จี ที ดี สิบสี่ บวกของ ตามนั้นแหละ ครั้งที่แล้วเปิด สิบห้า รอบนี้เปิด สิบสี่ <laughs> คิดได้ไงวะ เรามาเปิดกันเลยดีกว่า จุด ต่อไปจุดที่สอง เป็นการทำลายกล่องไปสิ้นเชิง กรีดอย่างนี้ก็ได้ดีกว่าโง่ตั้งนาน ครับ ข้างในก็จะมี มีอะไรครับ ดูกันเลยมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยที่ต้องได้คือ การ์ดคู่รีเจียน นี่จะเป็นคู่รีเจียนก่อน จะได้มาแกะดูข้างในดีกว่า ก็จะมีเหมือนครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วก็จะมีแถมให้อย่างนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็น clan อะไร แต่ตอนแรกเราก็นึกว่าเป็นการ์ด rare ของ clan clan นารุคามิ แต่ออกมาเป็น เป็นอะไรก็ไม่รู้ นี่ ก็จะมีคู่คู่หลักแล้วก็ จะเป็นคู่รอง แล้วก็โรเยนพาราดีน ทั่วไป ก็จะมีให้ชุดหนึ่งเนี่ยห้าสิบ ก็จะมีให้เด็กหนึ่งพอดีนะครับ ทั้งหมดนะก็จะมีให้เด็กพอดี นี่จะเป็นคู่รองที่ต้องมีในนั่นอยู่แล้ว นี่ แล้วก็จะมี คู่ต่างๆให้ แต่ก็นะบางบางทีบางคู่มันก็ไม่ครบเหมือนกันนะ ก็ต้องเราก็ต้องไปหาเอง ในแต่ละชุดของมัน ก็มีออกใหม่มาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ต้องไปหาเองอีก เบื่อตรงนี้แหละ ต่อไปดีกว่า ต่อไปคือการ์ดที่จะแกะ เราจะเอาไว้แกะหลังสุด เอาไปลุ้น เอาไว้ลุ้น ต่อไปคือครั้งที่แล้วมี อิชิดะ ของอิชิดะจะเป็นห้าพัน โอ้ ของใครเป็นหมื่นหนึ่ง ก็แน่นอนมันเป็นตัวเอกนี่หว่า มันเป็นตัวเอกของภาคนี้ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นหมื่นหนึ่ง อันนี้คือคิงวันคืออะไร งง เนี่ย เราก็ใช้ไม่เป็นในคิงวัน หนึ่งสองสามอะไรในโชคสามชั้นอะไรสักอย่าง อ่า ไม่รู้ใช้ไม่เป็น ก็มีเหมือนเดิม หนังสือคู่มือการเล่น อืม หน้าไอจิ หน้าอิชิดะ หน้าเจใหญ่ เดิม อันนี้ก็ไปสนามให้เหมือนเดิม สนามเหมือนเดิม ต่อไปก็จะเป็นกล่อง แน่นอนก็กล่องใส่ธรรมดา ต่อไปก็จะเป็นตัวที่แถมมาให้ ตัวที่จะแถมมาให้ ในเด็กรู้สึกจะมีทั้งหมดสามตัวนะถ้าจำไม่ผิด ครั้งที่แล้วนะลูกคามิก็จะมีทั้งหมดสามใบ โชว์กันเลยดีกว่าฟับ โอ้ นี่ไง ตัวนี้ก็เพิ่งได้มาเมื่อกี้ นี่ไง แล้วก็นี่ตัวเริ่ม สามใบ วิงวังวิงวังชอบมาก ชอบการ์ดวิงวัง ต่อไปก็จะเป็นที่วางฐาน เอามาทำอะไรล่ะ เล่นมุก ต่อไปก็จะเป็น อ้าว หายไปไหนอ่ะอ๋ออยู่ฝั่งนี้ นี่ก็จะเป็นหน้าใคร ครั้งที่แล้วก็จะเป็นหน้าอิชิดะ เดิมครับก็ไม่มีอะไรมากก็ อย่างที่เคยรีวิวไปแล้ว มันก็เลย มันก็เลยไม่มีอะไรมาก ก็ ก็ประมาณห้าสิบกว่าใบแหละ เพราะครั้งที่แล้วของอิชิดะก็เหลือ ก็ครับ น่าจะประมาณห้าสิบสามใบ ต่อไปก็จะมาดูอะไรวะ ในกล่องไม่มีอะไร ขยับแล้วไม่มีอะไร หมดแล้ว หมดเกลี้ยง มันลืมอะไร อ๋อ นี่ไง นี่ไง ลืม นี่ไง เอาเก็บไว้ดูหลังสุดมันนี่คืออันนี้นี่เอง เรามาแกะกันว่ามันคืออะไรนะแจ๊ เก็บไปเลยดีกว่า เราจะค่อยๆลุ้นมันว่ามันคืออะไร เป็นหนึ่ง แคน อะไรอ่ะ เฮ้ย เออ แคนอะไรนะ แคนที่เขาไอ้นั่นอะ อเมริกันฟุตบอลอะ แคนอะไรวะ จำไม่ได้ สไปร์บาเทอร์ คือ แคนเรามันแคนอะไรนายรู้ใช่ไหม เราคือโรยัลพาราดีน แต่นายให้ สไปร์บาเทอร์กับเรามา ก็แล้วแต่นายแหละ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็อย่าลืมฝากติดตาม ฝากกดติดตาม กด Subscribe สับข่า สับใบมะกรูดด้วยนะครับ บายบี